แล้วหน้าฟีดของพวกเราไปเช็คดูนะคะจะไม่มีเพื่อนเก่าๆเราเลยไม่มีเพื่อนที่เราเคยปฏิสัมพันธ์เลยไม่เห็นน้องตาลไม่เห็นติ๊กไม่เห็นใครที่อยู่หน้าฟีดไม่เห็นพี่แต่ไม่เห็นเขาอาจจะไปเห็นพี่น้องเราที่เราไม่เคยเห็นเลยอย่างเงี้ยค่ะทุกคนที่แบบว่าก็ทำบ้างไม่ทำบ้างโผล่หรือว่าเขาไปทำอย่างอื่นแล้วอย่างเงี้ยแต่เขาไม่ได้บล็อกเราอย่างเงี้ยทุกคนเป็นไหมคะเมื่อเช้านี้นะคะเปิดมาก็คืองงมากไม่เจอพี่น้องเก่าๆเราเลยนะคะไม่เจอเลยแต่ทีนี้ถ้าอยากเจอก็ต้องพิมพ์ชื่อเอานะคะ ประมาณนี้เลยอ่ะทีนี้หนึ่งแล้วนะภาพสีแดงพื้นหลังนะคะภาพสีแดงพื้นหลังเราจะไม่ใช้ภาพสีแดงพื้นหลังนะคะ ไม่ใช้ภาพพื้นแดงสีไอ้ข้างหลังเราไม่ใช้แล้วนะสองเหมือนที่พี่รุ่งบอกนะคะทุกคนเวลาเราอะค่ะจะไลฟ์ใช่ไหมคะเราจะต้องเขียนแบบว่าเป็นใช่ไหมติ๊กอ่ะหลายคนเจอนะคะ หลายคนเป็นหลายคนยังแต่ว่าเป็นแน่ๆค่ะเพราะว่าตอนนี้นะคะเมื่อคืนนี้พอดีฟังพี่ลุงก็เลยเข้าไปในกลุ่มครูจะมีกลุ่มอยู่กลุ่มนึงนะคะที่ครูเคยไปเรียนสมัยก่อนเนาะตอนนั้นน่ะก็เริ่มไปเรียนยิงแอดอะไรแบบนี้ค่ะทุกคนเราก็ยังอยู่ในกลุ่มแล้วก็กลุ่มนี้ครูจะดีมากครูที่เขาสอนน่ะเหมือนเขาแบบว่าจะอยู่ในกลุ่มแล้วก็เอาข้อมูลของ Facebook มาบอกเราตลอดเลยอย่างเงี้ยค่ะแต่ก็ไม่ค่อยได้เข้าไงทุกคนก็ต้องไปพิมพ์แล้วก็เข้าไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะครูก็ไม่ค่อยได้เข้ากลุ่มแต่ในกลุ่มนี้โอ้มีคนเยอะมากหลายร้อยคนมากเลยนะคะทีนี้ เขาก็บอกว่าตอนนี้อะไรที่เป็นสุ่มเสี่ยงลูกระเบิดรูปไฟรูปปักหมุดรูปเข็มรูปอะไรอย่างเงี้ยห้ามลงนะคะหรือแม้กระทั่งเวลาคุณน่ะบอกว่า ปักหมุดเจอครูนะคะปักหมุดดูไลฟ์นะคะหรืออะไรอ่ะแล้วมีตัวหมุดหรืออะไรอย่างเงี้ยหรือมีคำว่าปักหมุดอันนี้ก็โดนนะคะโดนปิดเลยโดนปิดกั้นหรือยิ่งถ้ามีรูปไฟลูกระเบิดอย่างเงี้ยค่ะ ที่เป็นความเสี่ยงอะไรแบบนี้ค่ะรูปปืนรูปมีดรูปอะไรพวกนี้ค่ะอะไรที่มีนะคะทุกคนก็ให้เคลียร์ออกเพราะว่าเขาถือว่าเป็นความรุนแรงเขาตีเป็นว่าเป็นความรุนแรงนะคะเพราะฉะนั้นเรานะคะก็จะต้อง ไม่ใส่ รูปอุปกรณ์เหล่านี้นะคะให้ใส่ได้ให้ใส่รูปหัวใจได้ความรักดอกไม้อย่างเงี้ยค่ะได้นะคะแต่รูปที่สื่อถึงความรุนแรงระเบิดปืนหรืออะไรพวกนี้อย่าเขียนแล้วก็อย่าใส่เป็นรูปเด็ดขาดนะคะเพราะว่าเขาจะปิดกั้นเราทันทีแล้วก็ภาพพื้นหลังสีแดงนี่ก็ห้ามเด็ดขาดนะคะเขาบ่งบอกถึงความรุนแรงเลือดเสียเลือดเสียเนื้ออะไรแบบนี้ค่ะทุกคนเขาก็ประมาณนี้นะคะเพราะฉะนั้นเราก็มาบอกกันแม้กระทั่งคำแบบว่าเห็นไหมเลขาโบโพสต์คำว่า sold out ใช่ไหมเลขาโบโพสต์คำว่า sold out โดนบล็อกเลยนะคะโดนเลยแล้วก็บอกว่าคุณผิดกฎชุมชน อะไรแบบนี้ค่ะอะไรประมาณนั้นนะคะเพราะฉะนั้น อะไรที่มีความเสี่ยงตอนนี้เราก็ต้องรู้เอาไว้เนาะเพราะว่าครูมีกลุ่มปิดไงตอนนั้นครูไปเรียนยิง ad เนาะตั้งแต่ก่อนที่ครูจะมาสอนพวกคุณนะคะครูไปเรียนยิง ad แล้วก็ลองยิง ad ดูอะไรอย่างเงี้ยว่าเอ้ยมันยิงยังไงมันต้องกลุ่มลูกค้าเราอ่ะต้องแบบไหนเราจะยิงไปจังหวัดไหนประเทศไหนอะไรไหนจำกัดค่ายิงเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยตอนนั้นไปเรียนก็เลยอยู่ในกลุ่มแล้วกลุ่มเนี้ยค่ะก็จะมีครูที่ดีมากๆจะเอาข้อมูลมาบอกเราล่วงหน้าค่ะว่าตอนนี้ ฟีดโดนปรับอะไรบ้าง แบบ ปรับค่าการมองเห็นอะไรบ้างอะไรประมาณนี้นะคะทุก